นิยายเสียงเลี้ยงเด็กในโลกแฟนตาซีผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ เปรมวดี บทที่ สี่สิบแปด หนีเร็วดอกบัว ที่เมืองหลวงเมืองมนุษย์ องค์ราชาดีเลิศรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้ที่เมืองมนุษย์ที่มีแต่เรื่องวุ่นวายทั้งเรื่องเมืองกุลาเกิดภาวะแล้งตอนนี้ก็มาเป็นเมืองฟ้าอย่างที่มีคนเถื่อนจะบุกเข้ามา ส่วนแม่ทัพตอนนี้อยู่เมืองกุลาเหลือเพียงรองแม่ทัพนักรบที่เขาจะสามารถส่งไปได้ ออกราชโองการให้รองแม่ทัพนักรบนำทัพไปที่เมืองฟ้ายังจัดการเหล่าคนเถื่อนให้สิ้นซาก รับด้วยเกล้าพระพุทธเจ้าค่ะรองแม่ทัพนักรบรับราชโองการต่อหน้ารับราชโองการด้วยท่าทีขึงขังแต่ในใจเขาก็อดยิ้มขึ้นมาไม่ได้ ในที่สุดก็ได้โอกาสให้เขาได้แสดงความสามารถให้คนอื่นได้เห็นว่าเขาคนนี้เก่งกาจแค่ไหนมากกว่าเจ้าเหมราชด้วยซ้ำควรจะเลื่อนเขาไปเป็นแม่ทัพมากกว่าเจ้านั้น รองแม่ทัพนักรบรีบไปเตรียมกองทัพแล้วนำทัพเดินทางไปเมืองฟ้ายังทันทีระหว่างทางเจอชาวบ้านอพยพหนีตายไปยังเมืองหลวงเมืองมนุษย์แต่เขาไม่ได้สนใจสนแต่ว่าต้องรีบเดินทางไปให้เร็วที่สุดแค่คนเถื่อนให้ทหารไปจัดการก็จบแล้วไม่เห็นเป็นเรื่องยากเลยณเมืองฟ้ายังคนที่ยังอยู่ในเมืองก็พากันปิดบ้านช่องให้เงียบที่สุดแม้กระทั่งตลาดวันนี้ยังร้างผู้คนไม่มีร้านค้าในเปิดเลยเพราะได้รับการเตือนจากเจ้าเมืองให้ทุกคนเก็บตัวในบ้านให้ดีเพราะคนเถื่อนกำลังจะบุกมาที่นี้อย่างน้อยการหลบในบ้านอาจจะช่วยให้รอดชีวิตมากขึ้น ดอกบัวเองก็ออกมาจากมิติเพื่อมาสืบข่าวบ้างฝากเจ้าจุกให้ดูเด็กน้อยทั้งสองคนตอนแรกเจ้าจุกบอกว่าจะออกมาสืบข่าวให้แต่สำหรับเธอการออกมาดูด้วยตาตัวเองจะช่วยประเมินสถานการณ์ได้ดีกว่าฟังจากคนอื่นบอกเล่าดอกบัวเดินออกจากบ้านเช่าถนนหน้าบ้านเงียบสงัดมีเพียงเสียงลมพัดผ่าน เธอรีบวิ่งไปที่ตลาดก็ผ่านเรือนแม่หญิงมั่นก็ต้องตกใจเพราะว่าเธอเห็นออร่าสีดำเต็มไปหมดเลยดอกบัวไม่รอช้ารีบวิ่งหนีไปอีกทางบางทีการออกมาจากบ้านเช่าในตอนนี้ไม่ใช่ความคิดที่ดีนักรีบอกลับบ้านดีกว่าจากที่เธอวิ่งออกมาดูนอกบ้านบอกได้เลยว่าเมืองนี้กำลังตกอยู่ในวิกฤตของห้วงสงครามเดี๋ยวเธอลองไปคุยกับเจ้าจุกว่าอยากว่าไปเมืองหลวงเมืองมนุษย์ให้เร็วขึ้นดีไหม ดอกบัวไม่รู้เลยว่ามีสายตาคู่หนึ่งมองเธอจากในเรือนของแม่หญิงมั่นออกมา จากนั้นก็ใส่แยะยิ้มกว้างออกมา ช่างดีจริงๆไม่ต้องไปตามหาก็วิ่งมาหาซะแล้วเสียงแหบพร่าที่บอกเพศไม่ได้พูดออกมา อาถรรพ์เจ้าจงตามนางเมื่อกี้ไปแล้วหาโอกาสจับนางมาซะ รับคำสั่งขอรับนายท่านผู้ชายร่างผอมบางผู้หนึ่งออกมาแล้วคุกเข่ารับคำสั่งนั้น เจ้าจุกอยู่ในมิติกำลังร้อนใจเขาเห็นเจ้าพวกนั้นเจอดอกบัวแล้วต้องรีบหาทางย้ายที่อยู่ทันทีเขาไม่รู้ว่าเจ้าพวกนั้นอยู่ในเมืองนี้แล้วไม่งั้นก็คงไม่ยอมให้ดอกบัวออกไปเองแบบนี้หรอกเขาเดินไปเดินมาหาวิธีช่วยดอกบัวแต่ถ้าจะออกจากมิติตอนนี้ก็ไม่ได้เด็กน้อยสองคนจะอยู่กับใคร โอ้ยไม่ได้ดั่งใจซะอย่าง รู้งี้น่าจะห้ามไม่ให้ออกไป ดอกบัวที่ไม่รู้เรื่องว่าปัญหากำลังตามมานั้นก็รีบวิ่งกลับบ้านไประหว่างทางเจอทหารออกตรวจตราที่หันมาดุตนเองว่าในยามหน้าสิ่วหน้าขวานทำไมยังออกจากบ้านมาอีก เธอก็รีบก้มหัวขอโทษแล้วรีบเปิดประตูบ้านเข้าไปแล้วเดินไปห้องนอนจากนั้นก็วาบเข้ามิติไปหลังจากนั้นไม่นานอาถรรพ์ก็ตามมาถึงบ้านแห่งนี้เขาสลายตัวเป็นควันดำเข้าไปในบ้านหลังนี้ค้นหาดอกบัวอย่างไงก็ไม่เจอแต่เขาตั้งใจว่าจะรออีกฝ่ายอยู่ที่นี้จนกว่าจะเจอตัว หลังจากวาบเข้ามิติมาดอกบัวก็เจอเจ้าจุกทำหน้าเครียดอยู่ แม่หญิงข้ามีเรื่องคุยด้วยขอรับ ว่ามาได้เลยจุกระหว่างนี้สองคนก็ย้ายมาคุยกันนอกบ้านขณะเดียวกันก็เลือกมุมที่ยังมองเห็นเด็กสองคนในสายตาด้วย เพราะทั้งสองยังเป็นเด็กเล็กไม่ควรปล่อยไว้กันตามลำพัง ตอนนี้เราต้องย้ายออกจากที่นี้เราไม่สามารถออกจากที่เดิมได้แล้วว่าไปที่เมืองอื่นได้เลยยิ่งดีเราต้องหนีก่อนเจ้าจุกบอกอีกฝ่าย ทำไมต้องหนีจุกข้าไม่เข้าใจดอกบัวถามและมองหน้าอีกฝ่ายด้วยความสงสัยเพราะว่าเธอเพิ่งมาโลกแห่งนี้นะจะมีแต่ตอนอยู่เมืองมนุษย์สัตว์ที่ต้องหนีเพราะอยู่ไม่ได้สภาพแวดล้อมไม่เหมาะให้มนุษย์อยู่แต่ตอนนี้เธออยู่เมืองมนุษย์แล้วเพิ่งมาอยู่เมืองนี้ไม่นานเองทำไมต้องหนี เชื่อข้าเถอะขอรับตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วหากคนผู้นั้นมาเราจะหนียากกว่านี้ขอให้แม่หญิงตั้งสติแล้วว่าไปเมืองหลวงเมืองมนุษย์เลยก็ได้เจ้าจุกรีบเร่งงออีกฝ่ายเขากลัวคนผู้นั้นจะมาถึงบ้านเช่าหลังนี้เองถ้ามาเองการจับดอกบัวที่อยู่ในมิติไม่ใช่เรื่องยากของอีกฝ่ายเพียงใช้พลังมนต์ดำมหาศาลที่อีกฝ่ายมีจากนั้นก็แหวกมิติจับดอกบัวได้สบายเลย ดอกบัวที่เห็นเจ้าจุกดูมีทีท่าร้อนรนแปลกๆและเธอก็เชื่อว่าอีกฝ่ายคงไม่ประสงค์ร้ายกับตนดอกบัวรีบตั้งสติว่าไปยังทางเข้าเมืองหลวงเมืองมนุษย์บริเวณนอกเมืองที่มีป่ารกใกล้กันไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เธอคอยเดินออกมาจากป่าแล้วเดินต่อไปอีกสักระยะก็เจอผู้คนอพยพจากเมืองฟ้ายังมายังเมืองหลวงกำลังเข้าแถวเพื่อขอเข้าเมืองตามปกติ ด้านอาถรรพ์ก็รอที่จะจับตัวผู้หญิงที่นายท่านบอกให้จับ แต่ไม่ว่ารอเท่าไหร่ก็ไม่เห็นอีกฝ่ายเลยจนกระทั่งเขาสัมผัสถึงพลังมนต์ดำมหาศาลในบ้านหลังนี้เขาก็รู้ได้ว่านายท่านมายังบ้านเช่าหลังนี้แล้วเขารีบเดินไปหานายท่านทันที หลังจากที่เขายืนอยู่ต่อหน้านายท่านที่มีกลุ่มคนยืนอยู่ข้างหลังใส่เสื้อคลุมสีดำอาถรรพ์เจ้ารู้ไหมว่าทำไมเจ้าถึงได้ไม่ได้เป็นคนสนิทข้าสักทีอยู่ดีๆนายท่านก็พูดกับเขาด้วยเสียงเย็นเยือก ไม่ทราบขอรับอาถรรพ์ตอบนายท่านด้วยเสียงสั่นกลัวเวลาที่นายท่านพูดด้วยน้ำเสียงแบบนี้แปลว่ากำลังโกรธจัดแต่จะโกรธเขาเรื่องอะไรเขามั่นใจว่าทำงานตามที่นายท่านสั่งได้ดี จากนั้นเขาก็รู้สึกพลังบางอย่างกำลังกดทับเขาไว้จนต้องคุกเข่าแล้วนอนลงไปกับพื้นสักพักก็มีของเหลวสีดำไหลออกมาจากปากและจมูกของเขา เพราะเจ้าขาดความรอบคอบอย่างไงล่ะจากนั้นนายท่านก็เดินมาใกล้อาถรรพ์แล้วมองหน้าเขาอย่างช้าๆใบหน้าที่มองเขามานั้นมีบางอย่างที่ผิดปกติไป เจ้าทำงานพลาดไปหลายครั้งแล้วข้าควรไว้ชีวิตเจ้าต่อไปดีไหมนายท่านก็ลุกขึ้นมาแล้วเก็บพลังมนต์ดำนั้นไว้ อาถรรพ์ที่ลุกขึ้นมาได้รีบคุกเข่าแล้วอ้อนวอน ได้โปรดเถอะขอรับนายท่านข้าจะไม่พลาดอีกแล้วได้โปรด นายท่านหันมามองเขาด้วยใบหน้าผิดปกตินั้นจากนั้นก็ยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆแต่ทว่าก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นมาก็มีเสียงดังขึ้นมานอกบ้าน